พาชม Apple Store สาขาใหม่ในประเทศไทยนะครับ สาขา Central World จะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็มีลักษณะพิเศษยังไง เดี๋ยววันนี้ตี๋โอจะพาไปดูครับ ตอนนี้นะครับก็รอรถไฟฟ้าอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะอยู่อีกสถานีหนึ่งนะครับผมนั่งจากสถานีนี้ไปก็จะถึง Central World แล้วนะครับผมซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของ Apple Store แห่งใหม่ของประเทศไทยนะครับนี่รถมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปกันครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยและตอนนี้นะครับตี๋โอก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผมสำหรับ Apple Store แห่งที่ 2 ของประเทศไทยนะครับผมก่อนไปดูกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ในที่สุดตี๋โอก็เดินมาถึงแล้วนะครับผมนี่นะฮะโอ้โหสวยงามมากเลยครับหลังจากที่ได้มีการสร้างอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ค่อนข้างนานนะครับผมล่าสุดตอนนี้นะครับก็เปิดเผยโฉมออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาที่บังออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นโลโก้อักษร Apple นะครับเป็นตัวโลโก้แล้วก็มีอักษรที่เขียนคำว่ากรุงเทพนะครับเป็นฟอนต์ภาษาไทยนะครับผมและตัวรอบๆนะครับก็จะเขียนชื่อของกรุงเทพมหานครอยู่2จบนะครับผมมีรอบนี้กับรอบอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมซึ่ง ก็ได้สร้างมาเป็นเวลาประมาณ2ปีนะครับผมหลังจากที่ไอคอนสยามเนี่ยมีการเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเมื่อประมาณปี 61 นะครับตอนนี้นะครับในฝั่งของ Apple Store ที่ Central World นะครับผมก็มีการเผยโฉมออกมาแล้วนะครับผมซึ่งลักษณะเนี่ยของตัว Apple Store นะครับก็จะเป็นทรงแบบเป็นทรงกลมนะครับผมซึ่งจะต่างกับตัว Apple Store ที่ไอคอนสยามนะครับจะอยู่ที่ห้างเลยแล้วก็จะมีโซนเป็นกระจกใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระจกใหญ่ๆแต่ว่าเป็นแบบโค้งนะครับผมซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยฮะตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเผยโฉมไปประมาณนึงแล้วนะครับแต่ว่านะครับก็ยังมีสติกเกอร์นะครับสีดำเนี่ยติดอยู่ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งการติดหมดอยู่ทั้งหมดเนี่ยทำให้เราไม่เห็นของด้านในนะครับผมหรือว่าลักษณะด้านในนะครับก็อาจจะต้องเป็นวันที่เปิดตัวจริงๆจังๆนะครับผมตรงนี้เป็นเพียงแค่การเปิดตัวนะครับแบบ ถอดผ้าออกแล้วก็ให้เห็นลักษณะโดยรอบนะครับผมวันจริงๆเนี่ยจะมีการดึงสติกเกอร์สีดำนี้ออกนะครับผมทำให้จะเห็นเป็นกระจกใสๆนะครับไม่ใช่ลักษณะที่จะเปิดแบบนี้แล้วก็เปิดประตูมาอย่างเงี้ยเป็นสีดำอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผม ของจริงเนี่ยจะเป็นกระจกใสๆเหมือนที่อยู่ที่เมืองนอกนะครับผมซึ่งก็จะมีความสวยงามอีกแบบนึงเดี๋ยววันจริงนะครับอาจจะมีการมาถ่ายทำอีกทีนึงนะครับวันนี้ขอเอามาเป็นออเดิร์ฟให้เพื่อนๆดูนะครับคนที่อยู่ใน channel ตี๋รีวิวเนี่ยก็น่าจะชอบมากๆนะครับผม หลังจากที่เห็นตัว ชื่อของกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเขียนด้วยครับว่า เก่าใหม่ไทยอินเตอร์ความเชื่อเทคโนโลยีเศรษฐกิจวัฒนธรรมอดีตความเป็นไปได้ความเป็นจริงจินตนาการทั้งหมดจะมาเจอกันที่สี่แยกราชประสงค์จากนี้ไปที่แห่งนี้จะจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นนะครับผมสร้างแรงบันดาลใจทำให้ไอเดียมีชีวิตนะครับและเป็นจุดศูนย์รวมแห่งใหม่ของความคิดสร้างสรรค์เร็วๆนี้นะครับผมก็เขียนโปรยไว้แบบนี้นะสร้างความตื่นเต้นให้กับบรรดาสาวกของ Apple แล้วกันนะครับผม <laughs> โอเคนะครับซึ่งข้อดีของการที่เปิด Apple Store อีกที่หนึ่งนี้มีผลยังไงนะครับอย่างที่ตี๋โอเคยเล่าไปนะครับคนที่ซื้อของจาก Apple Store นะครับผมเราสามารถคืนเงินได้นะครับภายใน 14 วันถ้าเราไม่พึงพอใจในสินค้านั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยที่เดิมเนี่ยอาจจะมีอยู่ที่เดียวการที่ Apple เนี่ยมาเปิดตรงสี่แยกตรงราชประสงค์ตรงนี้นะครับผมก็ อาจจะเป็นการเพิ่มช่องทางในการที่ เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนของหรือซื้อสินค้าเนี่ยก็ซื้อได้หลายที่มากขึ้นเปลี่ยนของก็เปลี่ยนได้สะดวกมากขึ้นเราสามารถซื้อจากไอคอนสยามถ้าไม่พอใจเนี่ยเราเอามาคืนที่ Apple ตัว Central World นี่ก็ได้นะครับ Apple Store Central World นี่ก็ได้นะครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องที่สะดวกสบายมากขึ้นนะครับโอเคครับวันนี้ตี๋โอมาพาชมแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยรอบๆข้างของ Apple Store ที่กำลังจะเปิดใหม่มีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับก็ใครที่เตรียมจะรอสอย iPhone 12 อะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวไว้เลยครับผมอาจจะเปิดตรงนี้แล้วก็ขายที่นี่เป็นที่แรกพร้อมกันหรือเปล่านะครับผมต้องรอติดตามกันต่อไปใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกคนอื่นๆด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ